ขอต้อนรับพ่อแม่พี่น้อง FC ที่รักทุกท่านเนาะครับเนาะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพงษ์ภูธรพาโชคมื้อนี้ พงษ์ภูธรพาโชคจะมาขอโชคขอลาภจากต้นกล้วยนวลเนาะครับเนาะ ขอในคืนวันพระวันอาสาฬหบูชาเนาะครับท่านผู้ชม การขอครั้งนี้เฮาก็ทำพิธีเสร็จแล้วเนาะครับเนาะ ได้กล่าวอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพไทยเทวาพระอรหันต์ผู้รู้แจ้งเห็นจริงลงมาเป็นสักขีพยานอัญเชิญแล้วนะครับเนาะ จะทำการจุดธูปเสี่ยงทายเนาะครับท่านผู้ชม ว่าจะได้ตัวใดก็ไปติดตามเบิ่งพร้อมกันนะครับเด้อ เอ้า ผู้ใดกันนั่งอยู่นี่ หึ ผู้ใดกันมานั่งอยู่พิธีนี่ ฝนก็ตกเด้อครับเด้อ ฝนก็ตก
เอามาแต่ไส
อยู่นี่แหละ เออ ว้า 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 โอ้ ให้โชคระบาดนี่
โชคแล้วโชคแล้วอยู่ไส
โชค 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 บ่ขา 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 ขอเพิ่นขอ
เอาให้จักคน กี่โล
ตัวดำๆ มันหยัง
เออ ฟังเด้อ บ่ขาบ่แกงดอก ขอตัวดีนำแน่ จักสามตัวแน่พ่อเอ้ย บ่ขาบ่แกง ลูกหลานบ่ขาบ่แกงดอก ตุงออก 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 ไล่มา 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 เอาตัวตรงๆ เลยเด้อ สุกหนาคือหยังนี่เด้ เอาตรงๆ เลย ขอหวยนำ ขอเลขนำ บ่ขาบ่แกงดอก มาขอโชคขอลาภนำ
คือเลข 8 คือเลข 9
เอ้า
อันดำๆ ปล่อยเพิ่นซะ
ไม่ได้
โอ้ย หนอ น้ำแหม
สิห่างแท้เนอะ
ห่างอยู่ห่างอยู่
เห็นอยู่บ่เห็นหัวแล้วบ่
บ่
สิห่างแท้
กำลังเห็น
ห่าง
คือเลขศูนย์นี่ล่ะ
ห่างแท้วะ
นั่น
น้ำสิท่วมเด้อปู่เอ้ยเบิ่งเด้อลูกหลานเกิดสูง น้ำสิท่วมเด้อ
อยากอยู่เรื่องโทรศัพท์ เรียกหยังแล้วบอกเห็นแล้วบอก
กำลังมา
ศูนย์บอก
ศูนย์คือเก้าบุ
0 หรือ 9
เป็นหกเป็นกลางเป็นเจ็ด
ไม่ได้ยังเปียก อะไร ฮะ ศูนย์บอก 0 หรือ 5
ศูนย์
ศูนย์บอก
ครับท่านผู้ชมก็มาสรุปตัวเลขที่เขาไปขอมาขึ้นเนาะครับท่านผู้ชม มาสรุปที่สวนยางเนาะครับเนาะ ตัวเลขเมื่อคืนก็ ท่ามกลางสายฝนเนาะครับเนาะตอนทำพิธีที่แรกกับฝนก็บ่ตกดอก พอแต่จุดธูปไปได้สักพักหนึ่งเนาะครับเนาะได้ ตัวเลขตัวที่สองนี่แหละ ฝนก็ตกมาอย่างแรงเนาะครับท่านผู้ชม ก็พยายามเบิ่งจนจบเนาะครับเนาะจนธูปไหม้หมด เสื้อเปียกหมดท่านผู้ชม เชิญเทวดาลงมาเป็นสักขีพยานบ่มาแต่เทวดาเนาะครับเนาะ รามสูรก็มาเมขลาก็มาเมื่อคืนท่านผู้ชม เลขก็คงจะเข้าปังๆอยู่ครับท่านผู้ชมงวดนี้ ครับสรุปตัวเลขเนาะครับเนาะที่จุดหวยจุดธูปขอหวยจากต้นกล้วยนางนวลเนาะครับเนาะ ที่ออกดอกสีไปทางทิศตะวันออกท่านผู้ชม ก็เป็นตัวเลข670เนาะครับเนาะ ตัดออกมาก็เป็น67 70 60เนาะครับเนาะท่านผู้ชม ก็เบิ่งเพื่อเป็นแนวทางนะครับเด้อ ในช่วงรอจุดธูปอยู่เนาะครับท่านผู้ชมก็มีพญาคางคก อุทัยเทวีก็ เสด็จลงมาอีกเนาะครับท่านผู้ชมเสด็จลงมาเป็นตัวเป็นๆเลยนะครับท่านผู้ชม ทางช่องและคุณยายที่ไปทำพิธีรวมกันก็ได้จับหงายท้องเบิง ทางช่องก็เห็นเป็น8มีเก้าเนาะครับเนาะเป็น8เป็นเก้าเป็น0โตดำๆอยู่ใต้ท้องท่านผู้ชม ก็ถือโอกาส จับเป็นตัวเลขมาฝากพี่ตอนน้องแล้วนะครับท่านผู้ชม 8990เนาะครับท่านผู้ชม เป็น8990ตัดออกมาเนาะครับท่านผู้ชม ครับกระเบื้องเพื่อเป็นแนวทางนะครับเด้อ โปรดใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ทางช่องนี่ก็เป็นสื่อนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางจัดซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเนาะครับเนาะ บ่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับเด้อเพิ่งมาเป็นแนวทาง เพิ่งเบิ่งเพื่อเป็นสถิติเนาะครับท่านผู้ชม งวดประจำวันที่16กรกฎาคม2565เนาะครับเนาะ ครับท้ายคลิปนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมเนาะครับเนาะที่เข้ามาชมช่องพงษ์ภูธร พาโชค ก็ให้ถูกหวยร่ำรวยไปด้วยกันนะครับเด้องวดที่จะถึงเนี่ยครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับเนาะ พบกันในคลิปต่อไปเนาะครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ